วันนี้นะคะได้รับผิดชอบ2ห้องนะ แต่ว่าเป็นห้องน้องอนุบาล2ด้วยนะคะ ไหนอนุบาล2ยกมือสิ เออยิ้มหน่อย เอามือลงไหนอนุบาล3ยกมือค่ะ ยิ้มหน่อย รักน้องไหมคะ รักนะรังแกน้องได้ไหม ไม่ได้นะคะกวนน้องได้ไหม ไม่ได้เราต้องรักกัน ไหนอนุบาล2รักพี่ไหมครับ รัก นอนแล้วยังไม่ถึงเวลานอนเลยพี่พักตื่นก่อนนั่งตัวตรงอุ้ย วันนี้รับผิดชอบ2ห้องมีอนุบาล3ของห้องตัวเองด้วยแล้วก็อนุบาล2ส่วนหนึ่งส่วนผู้หญิงของอนุบาล2แบ่งไปอีกห้องหนึ่งนะคะ ตอนนี้ต้องรักกันนะอ้าว ทั้งหมด กอดอก กอดอก วันนี้อยู่ห้องคุณครูอะไร อยู่ห้องคุณครูอะไรคะ จะเป็นเด็กดีไหม อ้าวสัญญาก่อนมาทุกคนสัญญาก่อนจะเป็นเด็กดี โอ้วิ่งมาสัญญาเลย ไป นี่คือความใส่ซื่อของเด็กอนุบาล2นะคะเขาอยากทำอะไรเขาก็จะแสดงออกมาเลย วันนี้เราจะอยู่ด้วยกันทั้งวันนะ